ครับวันนี้จะมาพูดถึงนะครับวิธีการตรวจงานใน Google Classroom นะครับ แล้วก็วิธีการให้คะแนนด้วยนะครับ เมื่อเราได้มอบหมายงานให้นักศึกษาหรือผู้เรียนทำไปแล้วนะครับ เมื่อถึงเวลากำหนดส่งนะครับ หรืออาจจะเข้ามาตรวจก่อนก็ได้นะครับ เราสามารถมาที่ โค้ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เป็นงานนะครับ หรืออาจจะมาที่เมนูงานของชั้นเรียนก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วลองกดงานของชั้นเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีรายงานให้เสร็จนะครับว่าส่งแล้วหนึ่งคนมอบหมายแล้วศูนย์คนนะครับ ตราบใดที่ตรงนี้นะครับ มอบหมายแล้วเป็นศูนย์คนแปลว่ามีงานส่งเข้ามาครบทุกคนแล้วนะครับ ซึ่งหากยังส่งไม่ครบนะครับ ตรงมอบหมายแล้วนี้ก็คือจำนวนที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ส่งนะครับ แต่ได้รับงานมอบหมายไปแล้วนะครับ อ่าเราก็กดดูงานครับ อ่านะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับ เมนูส่งแล้วก็จะมีชื่อของนักศึกษาที่ส่งเข้ามานะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับการกรอกคะแนนนะครับ และในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟล์ที่นักศึกษาได้แนบเข้ามานะครับ เพื่อที่จะส่ง เราสามารถที่จะกดเพื่อตรวจได้นะครับ เราก็จะสร้างหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ เปิดแท็บใหม่ แล้วเราก็สามารถที่จะเนี่ยครับดูได้เลยนะครับ ว่าทำถูกไหมนะครับ อันนี้ก็ถูกนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ก็คือการแสดงความคิดเห็นลงไปในงานเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการคอมเมนต์ตรงนี้เราก็ทำการไฮไลท์ได้นะครับ แล้วกดบวกตรงนี้นะครับ เพิ่มความคิดเห็น แล้วก็บอกไปว่า แก้ไข เป็นสีอื่น ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับก็จะมีความคิดเห็นที่จะคอมเมนต์งานนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ตรวจสอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับ เราก็สามารถที่จะกดกรอกคะแนนตรงนี้นะครับ ด้านขวามือ นี้เอาไปเก้านะครับ หรืออาจจะเพิ่มความคิดเห็นส่วนตัวเล็กน้อยก็ได้นะครับ หรือไม่เพิ่มก็ได้ ครับ จากนั้นนะครับเราสามารถกด ส่งคืนนะครับ เพื่อ ส่งงานคืนให้นักศึกษาแล้วก็จะเห็นคะแนนตรงนี้เลยนะครับ ก็คือประกาศคะแนนในส่วนของงานนี้เลยนะครับ และในส่วนลูกศรตรงนี้นะครับ ลูกศรด้านบนคือในส่วนที่เราจะสามารถ เลือกดูงานของคนอื่นได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปกลับหน้านี้นะครับ สามารถเลื่อนดูได้ในกรณีที่มีหลายคนส่งเข้ามานะครับ แต่ในอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ส่งเข้ามาเพียงอันเดียวนะครับ อ่ะเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับกรอกคะแนนเรียบร้อย ก็สามารถกดโพสต์ความคิดเห็นส่วนตัวไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยกดส่งคืนนะครับ หรือส่งคืนหลายรายการในกรณีที่มีผู้ส่งหลายคนส่งเข้ามานะครับ เรากดส่งคืนนะครับ ระบบก็จะถามนะครับว่าจะส่งคืนใช่ไหมพร้อมคะแนนเท่านี้แล้วก็ตรวจสอบว่าถูกต้องนะครับแล้วเราก็กดส่งคืนครับ เพียงเท่านี้นะครับงานก็จะถูกส่งคืนไปแล้วนะครับ อ่ะนะครับพอเรากลับมาที่หน้าต่างนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามีเมนูให้คะแนนแล้วนะครับก็คือ นักศึกษาคนนี้ที่ส่งเข้ามาเราได้ให้คะแนนไปแล้วนะครับ ก็คือได้เก้านะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับการ กรอกคะแนนแล้วก็การตรวจงานนะครับใน Google Classroom และอีกหนึ่งช่องทางนะครับเราสามารถที่จะดูคะแนนนะครับเป็นแบบรวมได้โดยที่มาที่หน้าชั้นเรียนนะครับแล้วก็กดคำว่าคะแนน อันนี้สามารถตั้งค่าได้แล้วนะครับว่าสามารถต้องการที่จะแสดงเกรดรวมให้เห็นเลยหรือไม่นะครับ ในส่วนนี้นะครับคือการส่งคืนงานทั้งหมดพร้อมกันนะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็จะสร้างเป็นเหมือนคล้ายๆตารางใน Excel นะครับก็จะมีชื่อ ผู้เรียนนะครับตามด้วยคอลัมน์